มาสวัสดีครับ ผมจากเพจซิกพลิกชีวิตนะครับเดี๋ยววันนี้ผมน้าชายนะครับจะพามาไล่เรียงวงจรกราฟกันหน่อย อัปเดตกันหน่อยนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ไปดูภาพแรกกันเลยดีกว่านะครับมันนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมัน เห็นกราฟชัดเจนเนาะมันเนี่ย เขามาจากกลุ่มก้อน sideway นะครับ ทำ sig ที่ออกมาจากกรอบ sideway นะครับปึ๊กปึ๊กปึ๊กมุ่งขึ้นมาตอนนี้เดินทางมาแล้วทั้งหมดกี่จุด นะครับจากไส้หลัง sig sig patch ไหนครับมัน ถูกต้อง patch 3นะครับเดินทางมาแล้วทั้งหมดกี่จุด โดยประมาณ 70,000 จุดด้วยกันนะครับก็ มันเนี่ยเขาสามารถวิ่งได้ถึง100,000 จุดนะ เราก็ตีเผื่อๆไปเลยนะครับประมาณ 3,800 นะครับ ระยะเดินทางของเขาเนี่ยสามารถมาถึงได้ในอนาคตนะครับอยู่ที่ 3,800 แต่ไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่นะครับนะ มันนะเคลียร์นะครับ ไปต่อกันที่ time frame week week นะครับ week ปัจจุบัน เนี่ย เขาเดินทางมาจากชุดนี้นะครับ นะครับเกิด sideway ตรงนี้ครับเกิด sig TP นะครับ PP ตรงนี้กี่จุดเดี๋ยววัดดูซิ โอ้เกือบ 30,000 จุดนะครับนะเมื่อเขาวิ่งมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เกือบครบรอบของเขานะครับปึ้ง 28,000 sig นะครับ TP นะครับมีการพักตัวขึ้นต่อแล้วก็กำลังทำการพักตัวตรงนี้อีกนะครับ ปึ๊บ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 กำลังจะ sideway นะครับใน week นะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่า week เนี่ยตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับ อนาคตนะครับอีกไม่ไกลนะครับเป็นไปได้นะครับถ้าภายใน ก่อนจบอาทิตย์นี้เนี่ยเขาหลุดกรอบออกมาอย่างนี้นะครับจบหลุด50ออกมาอย่างนี้ได้นะครับก็เป็นไปได้เลยนะครับที่เขาจะเป็น sig week ต่อไปนะครับ สัปดาห์หน้าถ้าเขา จบอยู่นอกกรอบนี้นะครับก็เป็นไปได้ที่เป็น sig week buy ต่อนะครับ เพื่อที่จะไปให้ครบรอบมันนะครับนะ โอเคตอนนี้ก็ทำท่าว่าจะหลุดออกจากกรอบ sideway แล้วนะครับนะหลุดแล้วนะครับแต่ยังไม่จบ week ดีนะครับก็ ยังไม่มีอะไรแน่นอนแต่เราสามารถดูได้จาก time frame ที่เล็กกว่า week นะครับนั่นคือ day แล้วก็ S4 โอเคไปดูกันนะครับ ไปดู day นะ day นะครับขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะครับ day นะครับก็ไล่เรียงมานะครับ ก็ทำการพักตัวนะครับ ปัง พักตัว sideway ลงมาแล้วก็พุ่งกลับมาเอ๊ะหลายคนก็งงว่าเอ้ย มันอะไรยังไงต่อนะครับ จาก day นะครับมาดูกราฟกันชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโซนแนวรับนะครับ ตรงนี้เป็นโซนแนวต้านเดี๋ยวผมตีคร่าวๆก่อนนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเขาลงมานะครับทำ sideway กรอบใหญ่ตรงนี้แล้วก็ทะลุหลุดลงมานะครับ ทะลุหลุดลงมาปั้ง วิ่งครบ 5,000 จุด 10,000 จุดนะครับจากชุดนี้นะครับแพท2นี่เนาะ วิ่งลงมาถึงข้างล่างเฉลี่ยแล้วโดยประมาณ 12,000 จุดด้วยกันนะครับ แท่งที่ออกจากกรอบ sideway เป็นได้ทั้ง sig และไส้หลัง sig นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้มาจาก sig day นะครับ PAT 2ครับไส้หลัง sig ของเขาอยู่ที่ 12,000เมื่อเขาวิ่งครบ TP แล้วเนี่ยเขามาติดอะไร ติดโซนแนวรับเก่าตรงนี้นะครับ ปั๊บนี่ อย่างนี้พอเห็นภาพขึ้นเนาะ เกิด sig TP พักตัวนะครับ ในห้องแชทนักเรียนนะครับ sig พลิกชีวิตทั้งรุ่น 1 รุ่นไม่ใช่รุ่น 1 รุ่น 2 กับรุ่น 3 นะครับผมแจ้งไปว่า เมื่อวานนี้นะครับถ้าเขาไม่ผ่าน 30 จะลงมาใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดทะลุผ่าน 30 ได้เกมเปลี่ยนนะครับเช้ามาเล่นเลยนะครับเอาเลยใครตื่นสายนี่คือเทรดไม่ทันนะครับใครกำไรหน้าบายก็ยินดีด้วยนะครับนะโอ้โหทะลุเลยเนี่ยดังนี้มีจุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจาะ <coughs> ไล่เรียงวงจรต่อ day ตอนนี้นะครับก็วิ่งออกจากกรอบ sideway มานะครับ sig TP พักตัว sideway ตรงนี้ วิ่งออกไปเมื่อเช้านี้นะครับมาดูไส้หลัง sig ของ day ซิอยู่ที่เท่าไหร่ โดยประมาณ23นะครับ ไส้หลัง sig day 23วิ่งกี่จุดแล้วน่าจะครบ 5,000 จุดแล้วนะครับ ปึ๊บ วิ่งมาประมาณ 6,000 กว่าจุดนะครับ 6,000 กว่าจุดแปลว่าตอนนี้ day อยู่วงจรอะไรนะครับ sig TP แล้วกำลังพักตัวลงมานะครับผมกำลังพักตัวลงมาแล้วก็อาจจะทำกรอบ sideway ถัดไปนะครับนะสำหรับ day นะครับ เคลียร์เนาะเนี่ย นะครับ มาติดปลายไส้เก่า day ตรงนี้เลยนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนนะ ไปดู S4 นะครับ S4 เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ S4 เนี่ย เมื่อคืนเนี่ย มันทำท่าอยู่แถวๆนี้นะจะลงก็ไม่ลงนะครับเมื่อวานผมก็บอกไปในห้องแชทของนักเรียนนะครับ ถ้าเขาหลุด10ได้เนี่ยลงมาใหม่นะครับลงมาตั้งหลักกันใหม่นะครับ อาจจะลงยาวๆได้เลยนะครับแต่เขาไม่หลุด10นะครับเนื้อไม่หลุดเลยนะครับนะ S4 เนี่ย ไม่หลุดแล้วก็ H1 ไม่หลุดนะครับโซนนี้เป็นโซนสำคัญนะครับ โซนสำคัญเลยนะครับนะ ไม่หลุดนะครับแล้วก็ถ้าพ้น30ได้นะครับ ก็จะเกมเปลี่ยนปรากฏว่าเมื่อคืนไม่พ้นนะครับขึ้นอยู่แถวๆประมาณ28อ่ะ อัปเดตวงจร S4 อีกนิดนึงS4 เนี่ยตอนนี้มีอะไรไหม ออกจากกรอบ sideway ไปมี sig อะไรไหม ไม่มีนะ ไม่มี เพราะว่าไส้หลัง sig ของ S4 ตรงนี้ใช่ไหมมีไหมเรามาช่วยกันดูซิ sig S4 ตรงนี้ วิ่งครบกี่จุด ไม่ถึงพันไม่ถึง 1,500 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้เนี่ย S4 ไม่มีอะไรพาไปนะครับ แต่มันมีน้องน้อยต่ำกว่านั้นนะครับนั่นคือ H1 พาไปนะครับ <coughs> เนี่ย การจะไปบางครั้งเนี่ยถ้าเราหาแต่ซิกอย่างเดียวเนี่ยเราหาไม่เจอเราต้องรู้จักการไล่วงจรกราฟนะครับนะ โอ้พักแรงเลยพักแรงเลยนะครับไปดู H1 หน่อยH1 เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ H1 เมื่อคืนนี้นะครับ เขาขึ้นมาติดบริเวณโซนนี้นะครับ ทำกรอบไซด์เวย์ตรงนี้นะครับ นี่ ผมบอกไปในห้องประมาณ20ถึง25เนาะ ตรงไหนว่า โซนนี้นะครับเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ คราวนี้มาดู H1 เมื่อคืนเนี่ย ทำเหมือนจะบายออกไปก็ไม่ได้จะ sell ก็ sell ลงมาแค่ครบระยะ1,000 จุดเองนะครับนะ แต่ไม่หลุด10นะครับเขาชักไส้กลับนะครับเขาชักไส้กลับเอาเปิดเส้นหน่อย10เนี่ย เห็นไหมเนื้อมันไม่หลุดออกมาแบบ นะเนื้อมันไม่หลุดนะ เขาวิ่งครบ 1,000 จุดนะจากชุดนี้ลงมา ปั้งนะครับ ประมาณ 1,200 นะครับ แล้วชักกลับเลยนะครับเนื้อไม่หลุดออกมานะครับเกมเปลี่ยนครับ เกิดการซิก TP พักตัวนะครับ เดี๋ยวผมพาดูก่อนไล่ก่อนนะ ซิก TP พักตัวนะครับเกิดการไซด์เวย์ต่อแล้วทะลุออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย S4 ไม่มีซิกแต่ H1 มีซิกครับผมมีซิกจากชุดไหนออกมาจากชุดนี้นะครับ ออกมาจากกรอบ sideway มาจาก buy pad 2ไส้หลังซิกอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวผมลบเส้นตรงนี้ก่อน ทันไหมเนี่ยงงไหมไม่งงนะ 3313โดยประมาณไส้หลังซิกมาวัดดู ปั๊บ วิ่งครบ 1,000 จุด 2,000 กว่าจุดขึ้นมาปั้งไล่นะ เกิดซิก TP พักตัวและ sideway ต่อนะครับ sideway ต่ออีกนะครับ มันมาหล่อยเรากี่โมงเนี่ยโอ้ ตี 5 6 โมงไปเลยนี่หว่านะครับH1 ทำกรอบ sideway ต่อนะครับ บริเวณนี้ <coughs> เสร็จปุ๊บ เราตีหลวมๆอย่างนี้ พุ่งออกไปอีกตอน8โมงใช่ไหม 7-8 โมงเนาะพุ่งขึ้นมาเนี่ย H1 เนี่ย ทำซิกอีกแล้วนะครับมาจาก pad ไหน บางคนก็จะมองว่ามาจาก pad 1นะครับแต่ก่อนหน้านั้นตอนที่ผมมอนิเตอร์กราฟรายงานไปเนี่ยผมมองว่าเขาไปจาก pad 2นะ pad 2ยังไงเดี๋ยวเรามาตัดกราฟดูกัน ตอนนั้นไส้มันอยู่ประมาณที่75นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทีละช็อต เนี่ยไส้ของเขาอยู่ที่75นะครับ ปั๊บ pad 2นะครับ H1 pad 2วิ่งครบ 1,100 อยู่ที่ประมาณ85นะครับ ดูซิเขาวิ่งถึงไหมปักปักปัก ถึงไหมถึงแล้วปั้ง ชน TP ตอนนี้ทำไมครับกำลังพักตัว กำลังพักตัวนะครับพักตัวแรงขนาดนี้เกิดจากอะไรได้บ้าง1นะครับ ซิก TP พักตัวของ H1 นะครับแล้วมาดู อะไรครับ อะไรที่เขาพักตัวครบระยะบ้างนะครับนี่เลย Time Frame Day ครับผม เห็นไหม Day เห็นไหมวิ่งครบ 5,000 จุดตรงนี้ดูพร้อมกันนะ 5,000 จุด 6,000 จุดปั้งเพราะฉะนั้น Day ก็ ซิก TP พักตัว การพักตัวของ Day เนี่ยก็เลยดึง H1 ลงมาพักตัวพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของ Time Frame เนี่ยเราต้องไล่ให้เจอนะครับแล้วเราจะรู้ว่าเราควรเทรดอะไรควรรออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนในรุ่น3ของผมเนี่ยจะเป็นการเทรดตามวงจรกราฟนะครับนะ แล้วก็จะมีคอนเซปต์อื่นๆใส่เข้าไปนะครับเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญนะครับเพราะว่า แต่ละเรื่องเนี่ยผมปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆนะครับผมเห็นหลายคนที่ยังขาดเรื่องพื้นฐานที่สำคัญอย่างครับทฤษฎีหลายๆอย่างนะครับนะ ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆนะครับเลยจำเป็นต้องใส่ลงไปนะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับนักเทรดอย่างเราๆนะครับนะสิ่งไหนที่ผมทำได้ผมก็ไม่อยาก ปิดกั้นไว้นะครับก็จะบอกความจริงทุกอย่างให้หมดนะครับว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับก็จะอยู่ในรุ่น3นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ย วงจรกราฟเนี่ยนั่นคือการพักตัวทั้ง H1 และ Day นะครับนะ เคลียร์เนาะเรามาไล่หาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างนะครับ มันมีอะไรให้จุดเป็นสังเกตบ้างนะครับมาดูซิเนี่ย ที่เขาชนตรงนี้คืออะไรปลายไส้ day นะ ปลายไส้ day นะครับชนตรงนี้ปั้งโอ้โห จุดที่เขาเคยทิ้งลงมานะครับ มองว่ามันเป็นแนวต้านเก่านะครับแนวต้านเก่าตอนนี้เขาเพิ่งขึ้นมา test ครั้งที่2เองนะเนี่ยไล่เรียงปั้งปั้งขึ้นมาชนปั้ง พักตัวโอ้โหอะไรมันจะเป๊ะปังขนาดนั้นนะครับ ชนนะครับเนี่ย ไล่เรียงตามวงจรระบบแม่ปลาได้เลยนะครับแล้วก็ดูซิกนะครับแล้วก็ไล่จากระยะวิ่งนะครับสามารถดูได้เลยนะครับนะ ชนปั้งพอดีเลยนะครับ Day ก็ทำการพักตัวลงมาตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มมุดกลับมาในกรอบ sideway ใช่ไหม ก็จะยังไงต่อล่ะก็อย่าเพิ่งไปยัด buy สวนนะเห็นเขาไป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 เนี่ยอย่าเพิ่งไปไอ้นี่นะ มาดูซิ มีร่องรอยอะไรอีก คราวนี้50เนี่ยสำคัญนะครับเนี่ยโซนเนี้ย50 60เนี่ยเขามุดลงมากลับมาเนี่ยเขาจะ กลับมา sideway ต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามวงจรนะ SIG TP พักตัวนะครับก็จะทำการ sideway ถ้าเขาไม่ขึ้นเหนือ65ตรงนี้แล้วไปต่อนะ คุณพี่จะได้เจออภิมหา sideway นะครับ อย่างนี้เลยนะ <laughs> sideway ตรงนี้ว่าแบบ กินกันอิ่มแล้วนะเดี๋ยวเจอ sideway วงกว้างขนาดนี้อีกนะ ถ้ามันมุดกลับลงมาได้เนี่ยคุณจะเจออภิมหา sideway เลยนะครับนะ เตรียมตัวกันให้ดีนะครับดูหน้างานไม่ bias ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะ เทรดตามวงจรนะครับจะได้สบายใจขึ้นนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับการไล่เรียงวงจรกราฟนะครับก็ มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับนะแล้วก็จะรู้ว่าเราควรเทรดอะไรรออะไรนะครับสำหรับบางคนนะผมแนะนำให้เฮ้ย จารย์ผมตื่นเช้ามาผมไม่ทันเลยพี่ไม่ทันเลยไม่นู่นไม่นี่อะไรก็ไม่ทัน ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ง่ายที่สุดในง่ายที่สุดนะครับพี่รอให้มันทำ sideway เลย พี่รอให้มันทำ sideway เลยแล้วมันก็จะมีกรอบระยะของมันนะครับมันก็จะมีกรอบระยะของมันไม่ว่าจะเกิดขึ้นตรงไหนนะครับมันก็จะมีกรอบระยะของมันนะครับผมบอกในมุมมองผมนะ sideway เนี่ยความเสี่ยงต่ำมากนะครับมันต่ำยังไงนะครับเพราะว่ามันจะวิ่งอยู่แค่ในระยะของเขานะครับในระยะกรอบ sideway ของเขาเนี่ยแค่นี้คุณก็สามารถควบคุมความเสี่ยงได้แบบ เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับนะ เมื่อออกจากกรอบ sideway ไปจะกลายเป็น sig นะครับ เป็น sig ทันทีนะครับเป็นได้ทั้งซิกและไส้หลังซิกนะอะไรที่ออกจากกรอบ sideway นี่คือวิ่งแน่นอนนะครับนะ อย่างน้อยเนี่ยมีติดมือแน่ๆนะครับ 1,500 จุด MM ให้ดีนะครับเข้าไม่ทันจากต้นทางนะครับเข้าระหว่างทางตรงนี้นะครับ หาจังหวะเข้าให้ทันนะ หาจังหวะเข้าให้ได้นะแล้ว MM เอานะ ยังไงก็ไปแน่นอนนะครับอย่างน้อย 1,500 มีติดมือนะครับผมโอเค ก็ตามนี้ครับผมการอัปเดตสำหรับวงจรล่าสุดนะครับก็ ต้องมารอดูช่วง 11 โมงอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจะ โผล่พ้นน้ำไหม โผล่พ้นน้ำขึ้นมายืนบน sideway นี่ไหมหรือมุดกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็ตามนี้ครับผม ก็อยากจะฝากนะครับ มีหลายท่านทักมานะครับขอคำปรึกษานะครับโอ้โหช่วงนี้เทรดยากจังเลยโค้ชทำไม ทำไม่ได้เทรดแล้วแตกนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอนะครับมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอสิ่งแรกที่เราจะทำได้นะคือการควบคุมตัวเองนะครับ ควบคุมหลอดควบคุมพอร์ตนะครับรักษาเงินทุนจากวิธีใดอะไรใดๆก็ตามนะครับพี่มองตลาดไม่ออกนะครับพี่ เทรดไม่ได้ไม่เป็นไรเลยนะครับ สิ่งแรกที่พี่จะต้องทำให้ได้นั่นคือการควบคุมตัวเองนะครับรู้ว่าเราทำผิดพลาดปุ๊บหยุดก่อนนะครับ หยุดเลยนะครับหยุดเพื่อมานั่งรอดูนะครับไม่วิ่งตามกราฟนะครับนะไม่วิ่งตามกราฟนะครับว่าเขาจะไปทางนี้อยู่ๆมันขึ้น buy ไปช้อน buy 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 โดนลากอ่ะ เห็นตรงนี้จะ sell จะ sell โดนลากอย่างเงี้ยโดนทั้งขึ้นทั้งล่องอย่างเงี้ยนะครับพี่ ปล่อยวางก่อน นะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ถ้าพี่ดูอะไรไม่ออกพี่รอวงจร sideway เลยนะครับ มันจะอยู่ในกรอบความเสี่ยงจะต่ำที่สุดแล้วนะครับนะ รอตามวงจรนะครับแล้วก็พยายามศึกษาไล่เลียงเทรดตามวงจรนะครับคอนเซปต์ของผมในรุ่น3นะครับจะเทรดตามวงจรนะครับไม่ bias สิ่งใดสิ่งหนึ่งคิดอะไรไม่ออกรอเทรดตามวงจร คิดอะไรไม่ออกรอกรอบ sideway นะครับ นะ แล้วก็ เราจะ ไม่วิ่งตามเงินนะเราจะไม่ไล่ล่าเงิน นะครับ ที่ผ่านมาของผมเนี่ยที่ผมเทรดและทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย คือผมใช้วิธีไม่วิ่งไล่ล่าเงินนะผมรอให้เงินมันมาตกตรงหน้านะแล้วผมค่อยเก็บ แล้วจะเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไปเลยนะครับนั่นก็คือคอนเซปต์การเทรดตามวงจรและถ้าคิดอะไรไม่ออกให้รอกรอบ sideway เนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งที่ผมถนัดพวกพี่ถนัดแบบไหนพี่รอท่าแบบนั้น นะครับ อะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วช่างมันนะครับอดีตทำงานจบไปแล้วนะครับอย่างที่คุณแม่บอกนะครับ จบไปแล้วคือจบไป แก้ไขตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองต่อนะครับรักษาเงินทุนนะครับ อยู่ต่อให้ได้นะครับถ้าจะไปต่อนะครับ จิตใจต้องเข้มแข็งนะครับสิ่งสำคัญนะครับในวงการเทรดนะครับต้องมีเงินทุนนะครับ มีเงินทุนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่สิ่งสำคัญคุณต้องรักษาเงินทุนให้ได้แล้วก็ควบคุมตัวเองให้ได้เราถึงจะไปต่อได้อย่างแบบ เขาเรียกไปอย่างมีกำลังใจอ่ะถ้าทุนเริ่มร่อยหรอแล้วยังฝืนเทรดต่อเนี่ย เท่าไหร่มันก็พังนะจิตใจมันไม่ได้นะครับ ตามนี้ครับผม ก็ โอเคนะครับชิดกรอบปลอดภัยโชคดีมีกำไรพระเจ้าคุ้มครอง เชื่อว่าทุกคนจะทำมันได้นะครับแก้ไข พัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับนะการกระทำแบบเดิมก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิม เปลี่ยนตัวเองใหม่ก็จะได้ผลลัพธ์แบบใหม่นะครับผมโชคดีนะครับสวัสดีครับ